อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สองสองหนึ่งกันแล้วนะคะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามานะคะพี่จ๋าขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะสะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้นะคะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้ค่ะอ่ะวันนี้ก็มีพระไม้พี่ได้รับชมกันหนึ่งชุดค่ะพี่จ๋า เอ่อหมายเลขที่หนึ่งเป็นอาแปะโรงสีเนื้อเลซินนะคะพี่จ๋าอาแปะโรงสีเนื้อเลซินนะคะพี่องค์ใหญ่ๆค่ะพี่จ๋า เก่าสวยเลยค่ะพี่เป็นเนื้อเลซินด้านหลังยันชัดสวยเลยค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าแปะโรงสี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อเลซินนะคะพี่ความสูงอยู่ที่ห้านิ้วนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ ความสูงอยู่ที่ห้านิ้วนะคะพี่จ๋านี่ค่ะหมายเลขที่หนึ่งค่ะพี่แปะโรงสีสามร้อยบาทค่ะอ่ะอันนี้เป็นหมายเลขสามสิบเอ็ดนะคะพี่จ๋าเดี๋ยวบ้านให้ชมอีกทีมีมาเพิ่มนะคะพี่วันนี้ค่ะหมายเลขที่สองเป็นเหรียญพ่อท่านสั่งสองสี่แปดสองค่ะ เหรียญพ่อท่านสั่งนะคะพี่จ๋าพ่อท่านสั่งสองสี่แปดศูนย์นะคะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยพี่ เอฟ ซี ค่ะ เหรียญพ่อท่านสั่งสองสี่แปดศูนย์ สามร้อยบาทหมายเลขสองค่ะหมายเลขที่สามเป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋าปิดตานะคะพี่เนื้อผงนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีร่องรอยการจานค่ะ ปิดตาเนื้อผงหลังจานสามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยเลยค่ะมีร่องรอยการจานชัดนะคะพี่จ๋าหมายเลขสามเก่าสวยค่ะพี่อ่ะหมายเลขสี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจาดค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อจาดนะคะพี่จ๋าเป็นหล่อเก่าๆค่ะพี่เนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อจาดหมายเลขที่สี่ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อจาดเก่าสวยสามร้อยบาทนะคะพี่นี่ค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะหมายเลขที่ห้าเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะ เสมาปู่เผือกเก่าสวยสภาพผ่านการใช้งานค่ะพี่จ๋าเหรียญเสมาหลวงปู่เผือกค่ะ ปู่เผือกวัดกิ่งแก้วหมายเลขห้านะคะพี่สามร้อยบาทค่ะหมายเลขหกเป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมค่ะ เจริญพรบนปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดค่ะพี่จ๋าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ เก่าสวยเลยค่ะพี่จ๋า เหรียญเจริญพรบนสามร้อยบาทหลวงปู่ทิมค่ะหมายเลขที่เจ็ดค่ะพี่เจ็ดเป็นพระนางพญาค่ะ นางพญาเนื้อเก่าสวยมีแร่ดอกมะขามโชว์นะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะพี่นางพญาสามร้อยบาทหมายเลขที่เจ็ดค่ะ นี่นะคะพี่เก่าสวยค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่หมายเลขแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งค่ะ หลวงพ่อดิ่งหูหักหมายเลขแปดนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะพี่สภาพใช้เลยนะคะพี่จ๋าสองสี่แปดหนึ่งค่ะห่วงด้านบนหักนะคะพี่ขาเอ่อห่วงด้านบนนี่เป็นห่วงเชื่อมนี่นะคะพี่มีร่องรอยการหักออกไปมาแบบนี้เลยค่ะพี่สามร้อยบาทหมายเลขแปดค่ะอ่ะหมายเลขที่เก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่จ๋าพ่อกวยเก่าสวยค่ะพี่ด้านหลังเป็นหนุมานปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดค่ะ หลวงพ่อกวยหลังหนุมานปีสองหนึ่งค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขที่เก้าค่ะ หมายเลขสิบนะคะพี่จ๋า สิบเป็นสมเด็จพิมพ์พระประธานหลวงพ่อกวยค่ะพี่ สมเด็จพิมพ์พระประธานนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อกวยหมายเลขสิบค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทหมายเลขที่สิบค่ะ สิบเอ็ดนะคะพี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงค่ะพี่จ๋าปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองค่ะ หลวงพ่อโตนะคะพี่พ่อโตวัดพนัญเชิงกรุงเก่าค่ะพี่หมายเลขสิบเอ็ด สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อโสธรปีสองพันห้าร้อยหกสิบค่ะ หลวงพ่อโสธรเมืองฉะเชิงเทราปีสองห้าหกศูนย์ สามร้อยบาทนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อโสธรค่ะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบสองหลวงพ่อโสธรสามร้อยบาทค่ะสิบสามเป็นงบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียมเนื้อตะกั่วค่ะพี่ งบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียมนะคะพี่จ๋าพ่อเนียมเนื้อตะกั่วค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะพี่จับคู่รวมกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สิบสี่ค่ะพี่จ๋าสิบสี่เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะพี่ พระลีลาเม็ดขนุนแร่ดอกมะขามเยอะนะคะพี่จ๋าองค์นี้สวยๆเยอะๆเลยค่ะพี่จ๋าลีลาเม็ดขนุนค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋ามีแร่ดอกมะขามเต็มองค์ค่ะพี่องค์นี้ค่ะ พระลีลาเม็ดขนุนสามร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขสิบสี่ค่ะสิบห้าเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพรหมค่ะ พ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อพรหมเก่าสวยนะคะพี่ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่จ๋าเป็นรูปเหมือนปั๊มสามร้อยบาทหลวงพ่อพรหมค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ หมายเลขที่สิบหกเป็นเหรียญหล่อคอน้ำเต้านะคะพี่จ๋าหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาค่ะพี่ เหรียญหล่อคอน้ำเต้าค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อน้อยนะคะพี่ สามร้อยบาทเก่าสวยเลยค่ะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะคะพี่หมายเลขสิบเจ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อพ่อเงินเก่าสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบเจ็ดนะคะพี่หน้าตามาชัดสวยนะพี่องค์นี้ค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินสองเอ่อสามร้อยบาทหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะสิบแปดเป็นหล่อพ่อเงินเช่นกันนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ หมายเลขสิบแปดเก่าสวยค่ะพี่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขสิบแปดค่ะ สิบเก้านะคะพี่เป็นเหรียญจอบใหญ่นะคะพี่จ๋าจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะพี่มีเม็ดไข่ปลามาแบบนี้เลยค่ะ หมายเลขสิบเก้านะคะพี่จ๋าจอบใหญ่พ่อเงินสามร้อยบาทค่ะพี่เก่าสวยค่ะ นี่เลยค่ะ ยี่สิบเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าขออนุญาตไวนิดนึงค่ะพี่วันนี้เหมือนเอ่อไฟจะไม่พอนะคะพี่ฝนตกฟ้าร้องค่ะพี่จ๋า เหมือนไฟจะไม่พอนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบนะคะพี่ เอ่อจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะแบ่งปันสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าพี่ๆท่านใดที่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่เดี๋ยวแม่บ้านถ่ายรูปเพิ่มเติมเข้ามาให้นะคะพี่หมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะยี่สิบเอ็ดเป็นเอ่อพระสมเด็จนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าพิมพ์ปกโพค่ะพี่ ปกโพเก่าสวยนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าพิมพ์ปกโพค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าพิมพ์ปกโพสามร้อยบาทค่ะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบสองค่ะพี่จ๋ายี่สิบสองเป็นสมเด็จวัดเกตชโยค่ะ สมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตชัยโยสามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ยี่สิบสามเป็นพระเปิมค่ะพี่จ๋าพระเปิมเนื้อเก่าสวยนะคะพี่ พระเปิมนะคะพี่จ๋านี่ค่ะพี่เก่าๆได้มาแบบนี้มันๆนะคะพี่จ๋าเนื้อออกมันๆนี่ค่ะพี่อ่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าพระเปิมค่ะพี่ อ่ะหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะพี่จ๋ายี่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพ่อแดงยานวิลาศนะคะพี่หลวงพ่อแดงปีศูนย์สามค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงยานวิลาศนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อแดงปีศูนย์สามนะคะพี่เก่าสวยหมายเลขยี่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะยี่สิบสี่นะคะพี่เป็นพระผงพ่อท่านคล้ายนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันค่ะพี่พระผงนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อคล้ายค่ะยันหลังมาชัดสวยค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะคะพี่พระผงหลวงพ่อคล้ายค่ะ เก่าสวยหมายเลขยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบหกเป็นเหรียญหนุมานท่านอาจารย์กูลนะคะพี่จ๋า เหรียญหนุมานท่านอาจารย์กูลค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะหนุมานท่านอาจารย์กูลนะคะพี่เก่าสวยเลยค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะอ่ะยี่สิบเจ็ดเป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ปู่โต๊ะพิมพ์ขาโต๊ะพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีร่องรอยการฝังข้าวสารหินนะคะพี่จ๋าสามเม็ดมาแบบนี้ห้าเม็ดนะคะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยค่ะ สมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะพร้อมการเลี่ยมสามร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบแปดเป็นพระซุ้มกอเก่าสวยค่ะพี่ ซุ้มกอเก่าหมายเลขยี่สิบแปดค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยเลยค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะหมายเลขยี่สิบแปด สามร้อยบาทค่ะพี่ยี่สิบเก้าเป็นเหรียญนี่ค่ะเหรียญมหา มหาลาโภนะคะพี่ค่ะไตรมาสห้าสิบเจ็ดหลวงพ่อทองพูนค่ะพี่จังหวัดบึงกาฬนะคะพี่จ๋าเหรียญพร้อมกล่องมาแบบนี้เลยค่ะ หลวงพ่อทองพูนนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะ มหาโลภานะคะพี่จ๋าหลวงพ่อทองพูนค่ะพี่ มาในกล่องนะคะพี่จ๋าแม่บ้านได้มาพร้อมกล่องสามร้อยบาทนะคะพี่สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดค่ะ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทเหลือกินเหลือใช้พร้อมกล่องแบบนี้เลยค่ะพี่ สามร้อยบาทหลวงพ่อทองพูนนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบเก้าค่ะแจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่อ่ะสามสิบค่ะพี่จ๋าเป็นชินราชนะคะพี่จ๋าอินโดจีนค่ะ นี่ค่ะ ชินราชอินโดจีนมาในกล่องแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋า อ่ะชินราชอินโดจีนนะคะพี่มาในกล่องค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่พร้อมกล่องสวยๆเลยค่ะพี่ ชินราชอินโดจีนนะคะพี่จ๋าตอกโค้ดหมายเลขมาแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขสามสิบค่ะมาในกล่องนะคะพี่สามสิบเอ็ดเป็นปิดตาสายวัดสะพานสูงองค์ใหญ่ค่ะ ปิดตาสายวัดสะพานสูงนะคะองค์ใหญ่นะคะพี่สามร้อยบาทกันไปเลยค่ะพี่จ๋าส่งฟรีนะคะพี่จ๋าหนักนิดนึงนะพี่นะมีน้ำหนักค่ะองค์นี้ นี่นะคะพี่จ๋าปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะ ความสูงนะคะพี่จ๋าอยู่ที่สี่นิ้วกว่าๆค่ะความกว้างประมาณสามนิ้วนะคะพี่จ๋าสี่นิ้วเช่นกันค่ะพี่ประมาณนี้นะคะพี่อ่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทค่ะหมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าวันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สองสองหนึ่งไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า